เข้าใกล้พระเจ้า จากคุณรีนาวตี ซันโตโซ เมืองชวาตะวันออกประเทศอินโดนีเซีย พระคริสตธรรมคัมภีร์สดุดีบทที่119ข้อที่105พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ เมื่อเร็วๆนี้ฉันคุยกับเพื่อนถึงวิธีเรียนรู้จักรักพระเจ้า เขาบอกฉันว่าลีนาถ้าเราอยากหัดเขียนบทกลอน เราควรอ่านบทกลอนสำคัญให้มากเข้าไว้ถ้าเราใช้เวลากับคนที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ดี เราก็จะเป็นคนทำครัวที่ดีด้วย และถ้าเราต้องการเรียนรู้จักรักพระเจ้า และมีความสัมพันธ์สนิทแน่นกับพระองค์ เราควรใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระองค์มากๆความคิดของเพื่อนทำให้ฉันพูดไม่ออก แต่ก็รู้ว่าเขาพูดถูก ฉันคิดถึงเพื่อนอีกคนหนึ่งทันที เพื่อนคนนี้ชอบงานอดิเรกที่ฉันไม่เคยชอบมาก่อน แต่หลังจากใช้เวลาอยู่กับเขานานๆ ฉันก็พลอยชอบงานนั้นด้วย การอ่านพระคัมภีร์นั้นสำคัญชะไหน พระวจนะอันเปี่ยมด้วยความรักทำให้เรารู้จักพระองค์ และพระประสงค์ดีที่ทรงมีต่อเรามากขึ้น พระองค์จึงกลายเป็นพระสหายที่ใกล้ชิดกับเรามากกว่าเป็นผู้ที่อยู่ไกลโพ้น ขณะที่เราใช้เวลาอธิษฐานและติดสนิทกับพระเจ้า เราจะเริ่มคุ้นเคยความรักของพระองค์ และจะเป็นแสงสว่างส่องเข้าไปในโลกมืดของเรา ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ขยันอ่านพระคัมภีร์ เพื่อจะได้รู้จักพระองค์และความรักที่ทรงมีต่อข้าพระองค์และต่อทุกคนมากขึ้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด พระคัมภีร์เป็นเหมือนจดหมายรักมีไว้เพื่อให้เราอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก เป้าหมายของคำอธิษฐานผู้แปลพระคัมภีร์